เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์ Vectoroptics นะครับจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ 9.9 ให้เพื่อนๆนะครับผมรุ่นนะครับ Orion Max 4-16 คูณ 44 นะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมของแถมกันก่อนเลยนะครับ ของแถมนะครับอันนี้นะครับอย่างแรกนะครับ ก็ทางร้านแถมให้นะครับจะเป็นระดับน้ำนะครับ ตั้งกล้องนะครับ แถมให้ฟรีนะครับตัวนี้อันนี้ทางร้านแถมให้นะครับ พร้อมประแจ L เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับจะเป็นท่อลดแสงนะครับอันนี้ทางบริษัทแถมให้นะครับ ข้อมูลเอกสารการใช้งานนะครับอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของประแจหกเหลี่ยมนะครับ เอาไว้ปรับหลานะครับ หรือปรับโฟกัสนะครับ ของแถมนะครับ ฝานะครับ ฝาปิดนะครับ แบบซิลิโคนนะครับ ยางยืดนะครับ หัวท้ายนะครับ ผมแถมให้นะครับ แล้วก็จะมีฝากระดกนะครับ แถมให้หัวท้ายอีกนะครับแถม 2 อย่างเลยนะครับเพื่อนๆขาจับรางนะครับแบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ หรือท่านไหนนะครับใช้แบบ 20 มิลบอกทางร้านได้นะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับ เลือกได้ 1 แบบนะครับ พร้อมประแจ L นะครับ เอาไว้ขันนะครับ ผมคือพร้อมใช้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆสายล่านี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สวยนะครับตัวนี้นี่นะฮะหน้าเลนส์ 44 มิลนะครับ เป็นหน้าเลนส์มาตรฐานนะครับ คอท่อ 30 มิลนะครับ คอท่อใหญ่นะครับ มองง่ายสบายตานะครับ ไฟนะครับสามารถเปิดไฟได้นะครับ เพิ่มความเข้มของไฟได้ 6 ระดับนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นไฟสีแดงนะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ ดึงขึ้นแล้วปรับแบบนี้นะครับ กดลงเพื่อล็อกนะครับทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ ไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้กันฝนนะครับกันฝ้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับระยะซูมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 10 เมตรนะครับ ถึง 120 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ การปรับนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 4 เท่านะครับ ของสายตานะครับ ไปจนถึง 16 เท่านะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะ 16 เท่านะครับ สามารถซูมได้ถึง 16 เท่าเลยนะครับ ด้านหลังก็สามารถปรับสายตาได้นะครับ ตรงนี้นะครับกระจกระดับ SD นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ น้ำหนักก็จะหนักอยู่ที่นะครับ 675 กรัมนะครับ ความยาวอยู่ที่ 328 มิลครับ ไม่รวมท่อบังแสงนะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ ประเภทนะครับ CR 2032 นะครับตัวนี้นะครับการปรับหลานะครับจะเป็นแบบปรับหลาด้านข้างนะครับการปรับหลานะครับหรือปรับโฟกัสนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 10 หลานะครับไปจนถึง 500 หลานะครับเพื่อนๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของเส้นเล็งนะครับ Orion Max นะครับ 4-16 คูณ 44 นะครับตัวนี้นะครับมีไฟนะครับตอนนี้ระยะอยู่ที่ 30 เมตรนะครับซูมอยู่ที่ 4 เท่านะครับเพื่อนๆครับเห็นนกเขาไหมครับตรงปลายหลังคานะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ชมนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งไม่ขยายตามซูมนะครับเป็นเส้นเล็งแบบ SFP นะครับ บินไปแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถซูมได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปที่ 16 เท่าให้ชมนะครับว่าจะเห็นชัดแค่ไหนนะครับ ปลายหลังคาตรงนั้นนะครับ นี่นะครับซูมได้ค่อนข้างไกลนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 16 เท่าแล้วนะครับระยะ 30 เมตรนะครับชัดไหมครับเพื่อนๆนะครับ เห็นหลังคาชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะเส้นเล็งก็จะมินดอทนะครับตรงกลางนะครับ ไฟนะครับไฟก็จะอยู่ที่จุดตรงกลางนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวซูมกลับก่อนนะครับ ระยะ 30 เมตรนะครับปลายหลังคานะครับ นะโอเคนะครับสวยนะครับผมเส้นเล็งนะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับเส้นเล็งแกะในกระจกนะครับโอเคนะครับสินค้านะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมสินค้ารับประกันยาวนานถึง 5 ปีนะครับผมในส่วนของราคานะครับราคาปกติจะอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับผมแต่วันนี้นะครับจัดโปรนะครับ 9.9 นะครับเอาไปเพียง 5,500 บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับบวกเพิ่ม100 บาทนะครับผมย้ำราคาอีกรอบนะครับราคาเอาไปเพียงนะครับ 5,500 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทนะครับผม สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ หากท่านไหนนะครับสนใจสินค้านะครับติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับ สำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ